เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างก็เป็นเรื่องที่สำคัญต่อชีวิตประจำวันของทุกคนทั้งข้าราชการและลูกจ้างต้องเตรียมตัววางแผนการเงินไว้อย่างดีพร้อมทั้งตรวจสอบสถานการณ์โอนเงินเดือนอย่างต่อเนื่อง การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ได้เริ่มใช้ระบบการเลือกรับเงินสองรอบต่อเดือนมาตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการการเงินมากขึ้น กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ รัฐจ่ายสองรอบตุลาคม หกสิบแปด กำหนดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการโอนจ่ายวันไหนบ้าง โอนรอบที่หนึ่งจ่ายเงินวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอนรอบที่สองจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจ่ายเงินเดือนทหารกองประจำการ เงินเดือนทหารกองประจำการตุลาคม หกสิบแปด ตรวจสอบแล้วสถานการณ์โอนเงินเข้าวันไหน เงินเดือนรอบเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอโอนเข้าในวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กำหนดการจ่ายเงินบำนาญข้าราชการรายเดือนตุลาคม หกสิบแปด ผู้สูงอายุผู้รับเงินบำนาญรายเดือนอดีตข้าราชการไทยที่เกษียณอายุแล้วกรมบัญชีกลางได้ประกาศกำหนดวันจ่ายเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้อย่างชัดเจนแล้วเพื่อให้ผู้สูงอายุและอดีตข้าราชการทุกท่านได้วางแผนการใช้จ่ายได้อย่างมั่นใจ จ่ายเงินบำนาญรายเดือนตุลาคม หกสิบแปด กำหนดโอนจ่าย ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเดือนทหารกองประจำการตุลาคม หกสิบแปด เงินเดือนเข้ารอบเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์โอนยังไม่ได้รับ กำหนดวันโอนวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด